สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีอะโมแลนด์นะคะ แน่นอนค่ะว่าถ้ามาหน้าสดปากซีดแบบนี้ เราจะมาแต่งหน้าให้ทุกคนดูนะคะ หลายคนอะอยากให้โมแต่งหน้าให้ดู แต่งหน้าให้ดูหน่อย everyday look เป็นยังไงคะพี่อะไรอย่างเงี้ยได้เลยค่ะ วันนี้จัดให้ค่ะในแต่ละวันที่โมแต่งนะคะ โมจะแต่งก็คือจะใช้สกินแคร์เครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกัน แต่ว่าจะเปลี่ยนในเรื่องของสีมากกว่า ก็คือจะเป็นสีลิปสีแก้มสีตาอะไรอย่างเงี้ยจะไม่เหมือนกันในแต่ละวันแล้วแต่ว่าวันนั้นเราจะแต่งตัวแบบไหนไปที่ไหนนะคะ แต่ว่าวันนี้โมจะแต่งโทนออกชมพูหน่อย แต่ว่าไม่ได้แบบหวานจ๋าอาจจะมี feel แบบแซ่บๆนิดนึงแต่โมว่าไปเริ่มแต่งกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนค่ะมันจะเสียเวลาไปมากกว่านี้เนาะไปเลยค่ะ ถ้าเป็น everyday look ของโมจริงๆ ก็คือโมจะใช้กันแดดของโมเองนะคะ เพราะว่าโมไม่ค่อยชอบเนื้อรองพื้นเนื้อ cushion เท่าไหร่ แต่ว่าถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะคะ แต่ว่ารองพื้นนี่คือยิ่ง bye bye เลยโมไม่ค่อยใช้รองพื้น แต่ว่าถ้า cushion ก็มีบางวันนะคะที่จะใช้ ซึ่งตอนนี้เป็นกันแดดเนื้อมูสกึ่งครีมนะคะ เราสามารถทาได้เยอะๆได้เลยนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีความวอกลอยหน่อยในช่วงแรกนะคะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่ามันกลืนเข้ากับผิวแน่นอน หรือว่าจะแบ่งทาก็ได้นะคะ ใช้พับก็ได้เด้อ ก็ไม่ต้องตกใจ เพราะว่ากันแดดตอนนี้เวลามันกลืนเข้ากับผิวแล้ว หรือว่ามันเซตตัวแล้วอ่ะ ผิวสวยมากโมบอกเลย แล้วก็เนื้อไม่ได้แห้งนะคะ เนื้อเกลี่ยง่าย คอนซีลเลอร์ที่โมใช้นะคะ ก็จะเป็นของ Maybelline นะคะ รุ่นนี้นะคะ มีคนป้ายยามาเหมือนกันว่ามันใช้ดีก็เลยใช้มา ก็ดีนะคะ ทุกคนมันเนื้อมันดี นี่เลย ก็ร่องแก้มนิดนึง และมาถึงขั้นตอนที่ทุกคนชอบถามโมว่าเวลาโมทากันแดดของตัวเองเนี่ย โมทาแป้งทับไหมใช้แป้งอะไรนะคะโมบอกเลยว่าบางครั้งก็ใช้บางครั้งก็ไม่ได้ใช้ถ้าวันไหนต้องการให้มันแบบเซ็ตเร็วๆน่ะกันแดดเซ็ตแบบเซ็ตเข้าหน้าเร็วๆโมก็ใช้แป้งนะคะ ซึ่งแป้งที่โมใช้โมจะใช้จาก Palette Hourglass นะคะ ทุกคนนี่เลยช่องนี้เลยนะคะ เห็นไหมว่าใช้จริง นี่คือช่องของ contour นะคะ หมดไปแล้วเรียบร้อยนี่โมก็จะเซ็ตเวลาการเซตแป้งของโมคือโมใช้วิธีการจ้ำเอานะคะ ผิวสวยมากทุกคนสังเกตว่าเห็นไหมโมบอกเลยว่าอันนี้คือมอบงานผิวนี้ให้กับกันแดดเมียโมเลยนะคะอาขายของนิดนึงไปค่ะเขียนคิ้วนะครับนี่สอนเขียนคิ้วที่โมจะใช้นะคะ โมใช้ของ Etude นะคะนี่ ปัดคิ้วก่อน โมจะมีทรงคิ้วอยู่นิดนึงเพราะว่าโมเคยสักคิ้วมานะคะ แต่ว่าก็2 ปีแล้วยังไม่ได้ไปเติมสีอะไร แต่ว่าไม่อยากสักแล้วอะ อยากให้มันจางๆ คิ้วเสร็จแล้วต่อไปนะคะ โมจะทำการย้อมคิ้วด้วยอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ มาสคาร่าปัดคิ้วนะคะนี่ค่ะมาสคาร่าปัดคิ้วของเรานะคะเราใช้ของ Etude เช่นเดิมนะคะสีอะไรนะบอลบอล light light อะไรสักอย่างนึงนี่แหละชอบนะมันเราย้อมผมแล้วขนคิ้วเราเป็นสีดำมันดูแบบโป๊ะๆอะ ย้อมให้มัน soft ลงให้เข้ากับสีผมเราอะทุกคน เรียบร้อยค่ะงานคิ้ว ไปที่โมจะทำก็คือเป็นการ contour ใบหน้านะคะซึ่งโมได้ของเล่นมาใหม่ก็คือของแบรนด์นี้นะคะที่จริงแล้วอ่ะมันจะมีรุ่นที่เป็นตลับสีดำแต่มันหมดก็เลยได้ตลับชมพูมาไม่รู้ว่าเหมือนกันไหมนะคะสีที่โมใช้จะเป็นสี modern นะคะตัวนี้สีมันละมุนนะสำหรับตัวนี้นะคะนี่มันจะเป็นเราก็ทำการจวกเลยค่ะ แล้วก็ตรงกรอบหน้าให้มันชัดๆนะคะ ที่จริงแล้วโมแต่งอะไรแบบนี้ไม่เป็นนะแต่หัดแต่งเพราะว่าถ้าไม่แต่งเลยอ่ะจะทำไม่เป็นเลยแกแรกๆเราอาจจะดูโป๊ะหน่อยแหละแต่มันควรทำนะเพราะว่าเราจะได้ทำเป็นเราจะได้แต่งหน้าสวยแกผู้หญิงอ่ะมันต้องแต่งหน้าสวยๆ มันน้อยคนไงที่จะหน้าสดแล้วสวยอ่ะเราก็จะใช้จากตัวนี้เลยค่ะเหมือนเดิมนะคะในการไฮไลท์จมูกของเราเริ่ม ต่อไปงานตากันครับผมผลิตที่เราใช้วันนี้นะคะของ ODBO ตัวนี้นะคะโอ้โห นี่คือสภาพนะคะ เราจะใช้สีอ่อนที่สุดในการ ระบายเปลือกตา ต่อไปเราใช้อายแชโดว์ของสีน้ำตาลนะคะในการระบายแบบขอบตาล่างเขาเรียกว่าอะไรเพียนขอบตาล่าง ระบายเฮียอะไรวะ อายไลเนอร์ที่ใช้นะคะของ Brow It นะคะ by น้องฉัดจ้าด้วยความที่เราต่อขนตาอยู่แล้วนะคะตาตรงนี้เราก็จะมีความเข้มอยู่แล้วเราเติมแค่หางค่ะนี่แหละข้อดีของการต่อขนตาทุกคน ใช้ palette ของ Hourglass นะคะโดยใช้ตรงนี้เลยค่ะ สีชมพู สังเกตว่าโมจะลงจากตรงนี้มา เริ่มยัง ต่อไปผลิตตัวเดิมค่ะ Hourglass นะคะเราใช้ตัวไฮไลท์ตรงนี้นะคะในการทำให้จมูกเรามีมิติมากขึ้นนี่โมใช้แค่2จุดตรงนี้ ต่อไปงานปากค่ะทุกคนค่ะอันนี้ปากที่ยังไม่ได้ลงอะไรเลยนะคะโมจะใช้ลิปของลากาตัวนี้นะคะในการทาก่อนเริ่มแรกเบอร์02ใช้ลิปของ 4U2 ทาบริเวณในปากนะคะ feel เหมือนทาอุทัยที่อันนี้เบอร์09นะคะ เคล็ดลับปากฉ่ำแบบฉ่ำของโมนะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะ Fenty Beauty นะคะแบรนด์ของคุณแม่นะคะชอบมากเดี๋ยวดู Finish look แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำผมกันก่อน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับลุควันนี้ทุกคนชอบกันไหมเอ่ยเดี๋ยววันหน้าเราจะมาแต่งลุคใหม่ๆ ใหม่มั้ง ที่จริงแล้วโมบอกแล้วค่ะว่าเครื่องสำอางของโม หรือว่าสกินแคร์ของโมที่ใช้เนี่ยโมจะใช้เหมือนกันในแต่ละวันคือเหมือนกันเลยนะคะ เช่นอ่ะวันนี้เราก็จะลงกันแดดนะคะ contour อะไรเหมือนเดิมทุกอย่าง ยกเว้นสีตา สีแก้ม สีลิปนะคะ แล้วก็การเขียนอายไลเนอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะแบบแตกต่างกันออกไปนะคะสำหรับวันนี้ก็สำหรับโมคือโมให้10คะแนนเลย โมชอบ feel นี้คือตอนเนี้ยลุค glow ลุคฉ่ำมันมาไงแกเออสวยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจอยากให้โมแต่งหน้าลุคไหนลุคใหม่ๆ อะไรยังไงบอกได้เดี๋ยวจะไปศึกษาแล้วก็จะมาแต่งให้ดูไม่ได้สอนแต่งนะ แต่งให้ดูค่ะ โอเคสำหรับวันนี้โมไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย